อ่าเพลงที่เก้าแล้วกันนะฮะ รักไม่ได้แปลว่ายอมเออเพลงนี้ดูชื่อน่าจะเป็นเพลงเร็วป่ะ
เพลงเร็วค่ะก็ขยับอยู่
ใช่ค่ะก็มีเดียมอืม
แล้วเนื้อหาเพลงนี้เป็นยังไง
อืม
พูดถึงความรักว่าคงจะไม่ใช่การที่เราจะมายอมกันอย่างเดียว บางทีมันเหมือนแบบ
อืม
คุณก็ต้องฟังฉันฉันก็ต้องฟังคุณอะไรหลาย ๆ อย่างถึงเราจะอยู่ด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมอืมอืม
อ่าไม่ใช่เรายอมอยู่ฝ่ายเดียว
ใช
ซึ่งก็ถือ่เป็นเพลงสนุกสนุกนะซึ่งไม่รู้ว่าเพลงต่อไปเนี่ยนิวจิ๋วอยากจะเอาเพลงเร็วมาส่งให้เป็นเพลงโปรโมทอะไรอย่างงี้ไหม
เป็นซิงเกิลต่อไปอะเหรอ
เอออะไรเงี้ย
ดู feedback ละกัน
ก็แบบที่บอกไปที่ให้ไปร่วมสนุกกันในในแฟนเพจของ
หลายๆคนก็ชอบอยู่
Music Cream นะว่าชอบเพลงอะไรเออแล้วก็ไปโพสต์ใน
ใช่แล้วว่าชอบอันไหนเพราะอะไร
Music Cream เลย
เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ของด้วยนิวจิ๋วจะเป็นคนเลือกเอง
ของรางวัลด้วย
มาอีก
ใช่
track หนึ่งใช่ไหม
อ่าแท็กสิบครับผมกระซิบเบาๆ กระซิบเบาๆ
กระซิบเบาๆกระซิบว่าอะไร
อ่ากระซิบเบาๆ
กระซิบว่าอะไร
ว่าอะไรเหรอ
เพลงนี้จะค่อนข้างจะแบบออกแนวเซ็กซี่เซ็กซี่
อยากรู้เลย
ใช
หน่อย่ ค่ะ
แต่ก็มีจังหวะนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะจะเป็นเอ่อโชว์ทางด้านเทคนิคดนตรีที่แบบเป็น
อืม
groove นะคะ
อืม
ก็จะสนุกเป็นเพลงแนวสนุกสนุก
ใช่ก็คือโชว์เทคนิคดนตรีด้วยพลังเสียงก็ยังมีการโชว์อยู่เหมือนกัน
ก็จริง ๆ เพลงนี้แบบใช้อารมณ์ในการร้องไม่ได้ไม่ได้หวือหวามากมาย
อื
อ่าก็อยากจะให้
ม
เป็น mood and tone
นิว จิ๋วนะมีแบบ movement ในการโชว์เท้าไฟในอัลบั้มบ้าง
เออ
เท้า
เหมือนกันไม่ใช่จะแบบลองโชว์เส้นเสียงเดียว
เดี๋ยวพออัลบั้มต่อไปเท้าไฟทั้งอัลบั้มเต้นทั้งอัลบั้มเลยจ้ะ
อ่า
อ่าแล้วก็ track ที่สิบเอ็ดเนี่ยหลายคนก็คงจะรู้อยู่แล้ว
มีโบนัสเหรอ อ่า
ก็คือเพลงนี้หนึ่งคนหนึ่งหัวใจนะประกอบละครรักคุณเท่าฟ้าด้วย
อ๋อ ประกอบละคร
ใช่ค่ะ
ใช่
อืม
ก็เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่พี่นิ่มสีฟ้าได้แต่งอีกหนึ่งเพลงนะคะ ก็เอ่อกระแสมาแรงก็เลยได้ feedback ด
เออ feedback ดีขนาดไหนบอกหน่อยสำหรับสำหรับเพลงนี้
ีก็ ก็ติดชาร์ต ติดชาร์ตหลาย ๆ ชาร์ตอะค่ะ
อืม
แล้วก็เลยเอามารวมเป็น bonus track ด้วยค่ะ
นี่ เห็นไหมซื้ออัลบั้มเดียวคุ้ม
อ่า เห็นไหม
คุ้มมาก
ชอบมากเลยท่อนเนี้ยหากเธอรักฉันก็รักฉันทั้งหัวใจโอ้นะ
น่ะ
นะ
มันเพราะมากนะฮะก็นี่คือทั้ง สิบเอ็ด เพลงในอัลบั้ม Signature ฉะนั้น
Signature
ค่ะ
เนี่ยผมเชื่อว่าถ้าอยากจะให้คุณผู้ชมชาวแบงโลงคนได้ซื้อ
อืม
ฉะนั้นมันก็ต้องมีแบบสดๆซะหน่อยให้คุณผู้ชมได้แบบเออรู้สึกว่าเพลงนี้เพราะจังเลยจากเส้นเสียงของนิวจิ๋วสดๆตอนนี้มี
เพลงอะไร
อ่ะชอบเพลงอะไร
เพลงอะไรอยากจะขายดีกว่า
อ่ะอยากจะแนะนำเป็นพิเศษ
อืม
สดมากเลยค่ะ
นี่ก็สดมากจริงๆแล้วครับผม
ไหนอ๋อเอาเพลง
หนึ่งคนหนึ่งหัวใจเหรอครับผม
ค่ะ จะอยากฟังเพลงอะไรคะ
ไม่เอาเพลงที่เขายังไม่เคยฟังเหรอครับเนี่ยเออหรือเอา
อ่า
คะ
ได้แล้วแต่
อันนี้นี่นี่นี่
โอเค
อันนี้นี่นี่
โอเค track ที่สองชื่ออะไร
ครั้งแรกเลยอ่ะ ยังไม่เคยร้องสดๆเลยอ่ะ
ครั้งแรกเลยเหรอ
นี่จิ้มเลยนะเนี่ย
เพลงนี้จริง
จิมคือ track ชื่อว่า
จริงเหรอ
ๆ ถ้าไม่ฟังจะถามทำไม
ถ้าไม่แพ้อ่าถ้าไม่ฟังจะ
อ่าไม่ฟัง
ถ้าไม่ฟังจะถามทำไมนะซึ่งเป็นเพลงโซโล่ของจิ๋วนะฮะลองฟังดูแล้วกันว่าจริงๆเพราะขนาดไหนเผื่อจะอยากจะ
ถามทำไม จะถามทำไม เอาตายแล้ว จิ๋วบอกว่าอะไรเนี่ยงานเข้า
ลองไปซื้อดูสำหรับอัลบั้ม Signature มาถ้าพร้อมแล้ว ถ้าไม่ฟังจะถามทำไมนี่คือชื่อเพลงครับ
ถ้าไม่ฟังจะถามทำไม ไม่ไว้ใจจะคบเธอไหม เมื่อเธอมีคำตอบอยู่แล้ว ให้ฉันทำงาน
โอ้ เป็นไงล่ะ
ขนลุกเลย
เห็นไหม
Sample
ดูดิขนาดสวัสดิการสวัสดิการเก้งกวาง
สวัสดีกว่า
สวัสดิการเก้งเก้งกวางของเรายังแบบโอ้โหโดยไม่รู้ตัวโอ้โหเป็นไง
เออ เลิศจริงๆตายแล้วทุกคนออกไปหาซื้อกันได้แล้วเพราะวาง
เออ
ค่ะ
แผงเรียบร้อยแล้ว Signature
ใช่แล้วมีอีกไหมอ่ะอย่างของนิวบ้างดีกว่ามีนิวอยากจะ
อยากจะขายเพลงไหน
เอ่อ เพราะว่า ทั้งอัลบั้มมันทุกสองคนน่าจะจำเนื้อเพลงได้ทั้งอัลบั้มอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
อย่าหัวเราะแห้งๆอย่างนั้นสิ
เลือกจากนี้เลย คะ
เออเออมีไหมอันนี้นี่
อะไรจ๊ะ
อ่ะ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 
จะให้
อ่ะโอเคโอเค
คะ
หยุดไหมหยุดเก็บ
ให้เขาเลือกกัน
อ่าได้
นาฬิกาไหม
ให้เขาเลือกกัน
เลย
หรือว่าจะ
เอาโอเค
โอเค
แทร็กที่สี่เพลงพี่นิ่มนะคะ
หรือจะ อ่ะ
อยากหยุดยั้งวันเวลาไว้เท่านี้ ไม่อยากเห็นเข็มนาฬิกานั้นยังเดินและหมุนไปอยากกอดเธอไว้นานๆอยากฟังเสียงเธอหายใจ ฉันขอแค่เพียงนาทีเดียวเป็นแลกด้วยชีวิตฉัน ก็ยอม
นี่แหละครับเหตุผลที่ทุกคนควรจะต้องไปซื้ออัลบั้ม Signature นี้ซะตอนนี้ก็จะให้ดูด้านในแล้วกันว่ามีอะไรบ้างนี่เห็นไหม
อ่ะมาฉันช่วยถือไหม
ครับผมนี่ครับผมนี่หน้าปกนะครับ
มา นี่
ปึ๊บข้างในก็ เป็นนิวแตงอ่านิวแตงผ่านไปแล้วกันนะ
นิวแต่
เออ
ครับนี่ นี่อันนี้คือ
สวยอะ
อันนี้คือเฮ้ยชุดปกกับชุดนี้ก็ไม่เหมือนกันด้วย
ชอบ ชอบ
เอามีสองชุด
ใช
โอ้โห
่
ค่ะ
จัดเต็มมาก Signature
ชอบลุคลุคอันนี้มากจริงๆนี่
นะ อันนี้จิ๋วแตงนะครับผมจิ๋วแตง
ไปเลยไปเลย
ขอบคุณกระดวงขอบคุณใครบ้างไงขอบคุณนะ
หยุด อ่ะอ่ะ
การเดินทาง
เออ
ก้าวนี้ได้เข้ามาสู่ Signature Signature นะฮะของนิวจิ๋วทุกเพลงทุกลายร้องนะฮะขอบคุณมิติขอบคุณทีมงานนะฮะข้างล่างก็
อ่ะ อ่ะอ่ะ อย่า เลยเดี๋ยวฉันไปขอบคุณของนิวบ้างอ่ะไปเราเราเปิดต่อดีกว่าป่ะ
Special for you นะครับ อะไรเจซีผู้จัดการทำได้ทุกอย่างเทอรี่กำลังใจและแรงเชียร์ fighting อ่าครับผมน่าจะเป็นเพื่อนเพื่อนชื่อเทอรี่นะครับผมนี่เป็นลูกจิ๋วนะครับผมนี่สวยมากนะ
อ่าอ่าอ่าโอเค อืม สวยมาก
นี่นี่ก็เป็นเนื้อเพลง
อ่าโอเคอย่าเปิดหมดเดี๋ยวเขาไม่ซื้อเดี๋ยวเขาเห็นข้างในหมด
ไม่ทำให้เห็นแล้วอยากซื้อไง
อ่านี่เลยวางแผนเรียบร้อยอ่ะให้นิวจิ๋วตอนนี้แบบฝากทุกอย่างเลยดีกว่าดาวน์โหลดช่องทาง everything
อ่ะ
ก็ขอขอบคุณสำหรับทุกๆกระแสแล้วกันนะคะ ที่ให้การต้อนรับเพลงของนิวจิ๋วนะคะ ในอัลบั้มนี้ไม่รักไม่ต้องแล้วก็หนึ่งคนหนึ่งหัวใจนะคะ แล้วก็ยังจะมีอีกหลายๆเพลงที่เดี๋ยวจะส่งเป็นซิงเกิล หลายๆเพลงต่อตามๆกันมา แต่ว่าถ้าหากว่ารอไม่ไหวไปซื้อซีดีได้แล้วค่ะวางแผงแล้วค่ะ
ใช่
ใช่ซึ่งตอนนี้ซิงเกิลต่อไปจะออกเมื่อไหร่แล้วก็เป็นเพลงอะไรยังบอกไม่ได้จริง
อืม
นะฮะซึ่งตอนนี้ก็ต้องไป
ต้องรอติดตาม
ที่แฟนเพจ Music Cream ก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ใช่แล้ว
feedback จริงๆเนี่ยอยากจะชอบเอ่อชอบเพลงไหนในอัลบั้มแล้วก็ไปโพสต์ซะเพราะได้รางวัลด้วยแล้วก็
ใช่
จะเป็น research ด้วยว่าเฮ้ยเพลงต่อไปน่าจะเป็นเพลงนั้นอะไรเงี้ยนะครับผม
น่าจะ ถูกต้องเลยค่ะอ่ะ แต่วันนี้ก็ขอบคุณที่แวะมารู้ว่างานยุ่งทั้งคู่เลยนี่ก็ยุ่งอยู่มิสไซงอนอยู่ก็อย่าลืมไปดูเขานะ
เออ จะโปรโมทไหมฮะไม่ใช่งอนว่าเออจะไปติดตามหน่อยว่าจองบัตรอะไรกันได้ที่ไหน
เอ่อ มีไซงอนเอ่อละครเพลงเวละครเพลงนะคะก็
เวที
อืม
เอ่อตอนนี้แสดงอยู่ที่รัชดาลัยเธียเตอร์นะคะ หรือว่าเอสพนาดนะคะ ก็ยังไงซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะคะ หรือว่าซื้อหน้าโรงก็ได้นะคะ ก็แสดงทั้งเดือนนี้เลยค่ะ
ใช่แล้วนะคะติดตามได้เลิศจริงๆ
ใช่อ่ะก็ ครับก็ถือว่าทั้งสองคนนะฮะเป็นสองสาวที่งานยุ่งมากๆวันนี้ขอบคุณที่เจียดเวลามาให้แบงรูของเราเป็นปลื้มปรับปลื้มสุดๆขอบคุณนิวจิ๋วนะคร
ใช่ ใช่แล้ว ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ับ
ขอบคุณค่ะอ่ะแต่ตอนนี้นะคะเรามีหนึ่งมิวสิกวิดีโอเลยนะคะ จากพีทพีระนะคะ ความรักดีๆอยู่ที่ไหนไปกันเลยค่ะ
ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน ไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใย